ยายน้อยอัดคลิปอีกแล้วเด้อ นี่สวยไหมนี่ โอ้ กุฏิหลวงปู่บัว สวยมากๆ สวยไหม ยายน้อยก็เหนื่อยเด้ แต่อยากให้เพื่อนๆ เห็น นี่หลวงปู่บัว โอ้ ใน สวยมากๆ งามเนาะ เพิ่นยังบ่เปิดให้เข้าแม่นบ่
ยังครับ แต่ว่าย่างชมได้อยู่ แต่ว่าบ่ได้เข้าไปในอันเจดีย์ครับ รอบรอบ
โอ้ เดินเข้าได้ ได้
Yeah, they can walk inside over here.
โอ้ วินี่นะ สวย ฮะ มันบ่สว่าง โอ้ สวย ไหน มองเห็นกันไหม มันแดดแหม แดดร้อนมากมากเลย เพิ่นบอกว่าปีหน้าจะเปิดให้เข้า ในหลวงจะมาเปิด หลังปีใหม่เห็นว่างี้นะ โอ้ย สวยเด้ หลวงปู่เอ้ย เห็นไหม โอ้ย มันแดดร้อน ยายน้อยขอจบคลิปแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ ช่วยดูคลิปให้ยายน้อยหน่อยค่ะ แม่น้อยหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ